สนับสนุนโดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon หุ้นน่าสืบในวันที่ 5 พฤษภาคม ราคาหุ้นร่วงแรงพร้อมด้วยวอลุ่มหนาแน่น สวนทางกับงบในไตรมาสแรกของปีนี้ที่ออกมาดี ราคาหุ้นที่เราตามสืบเปิดลบทันทีที่ 25 บาท ก่อนจะย่อตัวลงไปแตะ 24 บาท 50 สตางค์ หรือติดลบไปเกือบ 3% ด้วยมูลค่าการซื้อขายหนาแน่น ติดท็อป 10 บนกระดานหุ้นไทยในช่วงเช้าวันนี้ เราลองพูดถึงหุ้นบริษัททิปโก้แอสฟัลท์จำกัดมหาชน หรือว่า TASCO ผู้ผลิตและจำหน่ายยางมะตอยรายใหญ่ของไทย TASCO เป็นที่สนใจของนักลงทุนรายย่อย หลังแตกพาร์จาก 10 บาทเหลือ 1 บาท เมื่อเดือนเมษายนปี 58 ทำให้นักลงทุนรายย่อยเข้ามาถือหุ้นเพิ่มจากเดิม 3,000 ราย ปัจจุบันเพิ่มขึ้นมากว่า 14,000 ราย TASCO เคยทำกำไรสุทธิได้สูงสุดมากกว่า 5,000 ล้านบาทในปี 58 ก่อนที่จะอ่อนตัวลงเหลือ 3,100 ล้านบาทในปี 59 ล่าสุดไตรมาสแรกของปีนี้ทำกำไรสุทธิได้ 1,200 ล้านบาท โต 5.5% สัญญาณการขายหุ้น TASCO จึงเป็นการขายแบบ Sell on Fact หลังการประกาศงบไตรมาสแรกของปีนี้ออกมาใกล้เคียงกับที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ แต่คำถามก็คือราคาที่อ่อนตัวลงมาถึงจุดที่น่าเก็บแล้วหรือยัง เมื่อสำรวจจากบทวิเคราะห์ ส่วนใหญ่ยังคงให้ราคาเป้าหมายเกิน 30 บาท เนื่องจากมองว่าไตรมาสที่ 2 ของปีนี้งบจะยังคงแข็งแกร่ง เนื่องจากเป็นช่วงไฮซีซั่น แต่จะอ่อนตัวลงในช่วงครึ่งปีหลัง โดยคาดว่าทั้งปีจะทำกำไรสุทธิได้ราว 3,700 ล้านบาท นอกจากนี้ยังมีประเด็นล่าสุดที่น่าจับตามองก็คือ บอร์ดอนุมัติปรับนโยบายจ่ายเงินปันผลจาก 60% ของกำไรสุทธิในงบเฉพาะกิจการ เปลี่ยนเป็น 60% ของกำไรสุทธิในงบการเงินรวม ซึ่งโดยปกติจะมีกำไรมากกว่างบเฉพาะกิจการ ดังนั้นจึงอาจจะกล่าวได้ว่า TASCO ได้เปลี่ยนสถานะจากหุ้นเติบโตสูงหรือว่า Growth Stock มาเป็นหุ้นปันผลสูงหรือว่า Dividend Stock อย่างเต็มตัวแล้ว ซึ่งน่าจะเหมาะกับนักลงทุนระยะยาวที่ต้องการเงินปันผลมากกว่าการเก็งกำไรระยะสั้น สัญญาณทางเทคนิคเมื่อสืบจากนักวิเคราะห์โบรกธนชาติ วิชนันท์ธรรมบำรุง แนะเก็งกำไรหุ้น TASCO ในกรอบแนวรับแนวต้าน 24 บาท 50 สตางค์ ถึง 25 บาท 25 สตางค์ แต่ถ้าเบรกผ่านแนวต้าน 25 บาท 25 สตางค์ไปได้ แนะซื้อเพิ่มแบบ follow buy โดยมีจุดขายตัดขาดทุนที่ 24 บาท 30 สตางค์